สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ช่องเกษตรอินทรีย์แบบพอเพียงพาท่านผู้ชมมาชมข้าวงามกันนะครับข้าวเหนียวหอมนาคานะครับ ข้าวเหนียวหอมนาคาแบบอินทรีย์กันนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับความงามนะครับมี ท่านผู้ชมนะครับ หลายๆท่านถามมาข้าวอายุนะครับ กี่วันนะครับแล้วก็ใช้ปุ๋ยเคมีได้ไหม ใช้ได้นะครับท่านผู้ชมครับ ปลูกธรรมดาได้นะครับ ปลูกในที่ ดอนนะครับ จะดีนะครับน้ำแต่ทนน้ำนะครับทนน้ำท่วมทนแล้งนะครับข้าวเหนียวหอมนาคา มี มีคุณสมบัติคือทนแล้ง นะครับคุณสมบัติของเขานะครับ ทนน้ำท่วม ไม่เป็นโรคนะครับ เป็นโรคยากนะครับเขาจะทนพวกนี้ทนทนมาก มีแข็งไหมนะครับถ้าเรานำไปรับประทาน ก็แล้วแต่สภาพนะครับสภาพดินสภาพระบำรุงนะครับ ข้าวก็ไม่แข็งมากนะครับถ้าเนื้อที่ที่บางที่ก็จะมีรสชาติที่แข็งนะครับแต่บางที่ก็อ่อนแบบนี้นะครับก็แล้วแต่สภาพพื้นที่ก็ได้นะครับแต่เราปลูก ที่เราปลูกอยู่นี้สภาพพื้นดินก็ดีนะครับก็ไม่แข็งนะครับ การปลูกก็หนึ่งร้อยประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบวันก็ได้เก็บเกี่ยวนะครับสี่เดือนประมาณสี่เดือนก็ได้เก็บเกี่ยวท่านผู้ชม นะครับประมาณสี่เดือนนะครับ สี่เดือนกว่าๆหน่อยนึงนะครับตาม ตามที่เรา ปลูกมานะครับ ถ้าใครอยากให้รวงโตก็ต้องบำรุงด้วยฮอร์โมนไข่นะครับถ้าใคร ปลูก แบบอินทรีย์หรือใช้ปุ๋ยเคมีอยู่ก็ไม่เป็นไรนะครับ กลุ่มกอก็ใหญ่พอสมควรนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับที่เราปลูกก็ห่างนะครับเราปลูกห่าง ไม่ปลูกถี่นะครับเพื่อจะให้ ต้นลำต้นแข็งแรงนะครับเป็นกลุ่มเป็นกอ นะปลูก อยากถามนะครับว่า หลายๆท่านก็ถามมาเหมือนกันนะครับว่า เราปลูกปักดำหรือปลูกแบบ หยอดแบบหว่านเราก็ปลูกแบบหยอดก็ได้นะครับแบบปักดำก็ได้ได้สองอย่าง ที่เราเห็นอยู่นี้คือแบบหยอดนะครับนะหยอด ข้าวหยอดนะครับไม่ใช่ปักดำนะครับ เดี๋ยวเห็นเราปลูกไม่เยอะนะครับถ้า ปลูกเยอะก็ได้นะครับข้าว ทนต่อแล้งทนต่อน้ำท่วมพอสมควรนะครับแล้วก็ทนต่อโรคอันคุณสมบัติของเขาทนต่อโรคท่านผู้ชม ข้าวเหนียวหอมนาคาทนต่อโรค ต่อโรคของของข้าวนะครับ เห็นไหมครับเราเห็นความสมบูรณ์ก็ชื่นใจนะครับเราเป็นเกษตรกร ทำ สวนทำไร่ทำนานะครับถ้าเราเห็น ต้นข้าวต้นพืชต้นผักต่างๆของเรา งอกงามแบบนี้เราก็ชื่นใจนะครับเราเห็นของเพื่อนๆนะครับของหลายๆท่าน สวยงามอย่างนี้เราก็ชื่นใจเหมือนกันนะครับเราก็สนับสนุนกันนะครับท่านผู้ชมนะครับ นี่คือผลงานในการทำ ข้าวอินทรีย์ท่านผู้ชม ถ้าเราทำ ข้าวอินทรีย์นะครับ เราก็ จะได้รับประทานข้าวที่ปลอดสารพิษ เพราะข้าวไร้สารพิษก็ดีต่อสุขภาพนะครับท่านผู้ชมครับ วันนี้พาท่านผู้ชมมาชมนะครับผลงานที่เราทำ ด้วยความมุ่งมั่นขยันนะครับ คลิปหน้าจะนำเสนอท่านผู้ชม ใหม่นะครับวันนี้ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ